สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมามาร์กผิวเพื่อลดอายุผิวนะคะสำหรับใครที่มีผิวแก่ก่อนวัย มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา และผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลย
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะสำหรับโยเกิร์ตจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราด้วยนะคะ ลดการอักเสบของผิว ลดการเกิดสิวได้ด้วยค่ะสำหรับโยเกิร์ตเราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงขมิ้นชันนะคะสำหรับผงขมิ้นชันเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว และจะช่วยเรื่องลดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน หรือว่าสิวหนองนะคะ เขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะนี่ค่ะสำหรับผงขมิ้นชันนะคะ สีเขาจะออกสีส้มเข้มกว่าสีผงขมิ้นปกตินะคะ ถ้าเราใช้แต่น้อยนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะเลยนะคะสำหรับผงขมิ้นชันนะคะ เราจะใช้ไม่เยอะนะคะ เราจะใช้แค่ปลายช้อนเท่านั้นนะคะ เราคนส่วนผสมของขมิ้นกับโยเกิร์ตให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาผสมส่วนผสมต่อไปกันค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งนะคะ เขาจะเป็นอาหารผิวชั้นดี จะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะกับน้ำผึ้งเราจะเติมน้ำผึ้งประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็น baby oil ลงไปนะคะ หรือใครที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือวิตามินอ e ก็ได้ค่ะสำหรับ baby oil นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะสำหรับ baby oil หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะเติมประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วนะคะ หากระปุกที่ใส่ครีมนะคะ มาเก็บไว้ได้เลยนะคะ เทเนื้อครีมลงไปได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 5 วันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปแช่ในตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะอันนี้นะคะเราก็จะได้เนื้อครีมเนียนนุ่มและเด้งๆเลยนะคะ
สำหรับสูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำเนื้อครีมมาทาที่ผิวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ ยิ่งเราแช่ตู้เย็นเย็นๆจัดๆเลยนะคะ ผิวเราก็จะกระชับยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวรูขุมขนเราก็จะกระชับด้วยนะคะ เราทาให้ทั่วใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเป็นก้นหอยนะคะ เป็นการกระตุ้นให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนเราด้วยนะคะ นวดวนอย่างนี้ประมาณสัก 1-2 นาทีค่ะ เรานวดให้ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาร์คทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ตัวเนื้อครีมนะคะ เขาจะแห้งติดผิวนะคะ หลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยครบเวลาแล้วนะคะ
มาร์คทิ้งไว้ให้ครบ
เพื่อนๆสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลเขาก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนลองไปทำกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ